ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย 3 ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงพลิกฟื้น 3 ราศี ออกพรรษานี้บุญหล่นทับ ได้จับเงินก้อนใหญ่ มีโชคลาภเงินทอง จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆ กันค่ะ 1. ชาวราศีเมถุน ราศีเมถุน หลังจากนี้ยิ่งทำอะไรถูกทาง ก็ยิ่งจะโคตรรวย เพราะชีวิตของคุณจะมีปาฏิหาริย์ในเรื่องของเงินเงินทองทอง หากยิ่งทำบุญทำทานเกี่ยวกับผี หรือวิญญาณไร้ญาติ หรือทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคโลงศพ จะยิ่งเป็นผลดี จะช่วยเปิดดวงชะตาให้รวย เปิดดวงให้ดีมากยิ่งขึ้น ผลบุญนี้จะส่งเสริมทำให้หน้าที่การงานเกิดความมั่นคงร่ำรวย หรือประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น การเงินจะมีเงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ชีวิตหลังจากนี้จะมีเงินมีทองล้นมือ 2. ชาวราศีตุล พระราหูจะเปลี่ยนดวงชะตาชาวราศีตุลจากร้ายกลายเป็นดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเสริมดวงชะตา ทำให้หน้าที่การงานประสบความสำเร็จดังเปรี้ยงป้าง โดยเฉพาะธุรกิจการทำมาค้าขาย ลูกค้ามากหน้าหลากตา มีโอกาสได้ผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน หากทำหาทรัพย์สินเงินทอง จะได้สมหวังดังใจ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ แบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน ดวงของคุณจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป พลิกฝันจากร้ายกลายเป็นดี 3. ชาวราศีกรกฎ ยิ่งขยันยิ่งรวย หน้าที่การงานจะได้ขยับขยายมากยิ่งขึ้น ความมุ่งมั่นตั้งใจ รวยให้สุดกำลัง จะประสบความสำเร็จ สมหวังดังปรารถนา ดวงชะตาจะดีขึ้น โดยเฉพาะจะเจิดจรัสกว่าที่ผ่านมา คนที่ทำธุรกิจการค้าการขาย มีผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน ดวงรวยแล้ว หลังจากนี้หนี้สินหายเกลี้ยง ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ เศรษฐีหน้าใหม่หนีไม่ไกลเกินเอื้อม ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ